สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้ง และในวันนี้ผมนั้นจะไม่ได้มาจบเกมหรือมาเล่นอะไรกันหรือไปหาเพชรแต่เราจะมาเล่น map อ่า Diversity map ระดับตำนาน ว้าว แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสามนั่นก็จุดสี่นี่แหละ map โคตรเก่าเลย นี่อะไรอะ ซี ที เอช เหรอ เออช่างมันแล้วกัน นี่ไม่มีอะไร เออนี่ไง map หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ อ่าที่มันจะไม่มีประโยชน์ เราไปลุยกันเลยดีกว่า นี่เลย ถ้าทุกคนจำคุ้นๆแบบนี้ก็อย่าแปลกใจนะผมแบบนี้โคตรดังเลยเนี่ยอดีต ทุกวันนี้ก็นั่นแหละมีถึงภาคสามแล้ว ผมมานั่งเล่นภาคหนึ่งเนี่ย ผมมีความคิดอยู่ ผมกัดเรื่องนี้เป็นซีรีส์ยาวแบบอะไรอ่ะ เนี่ยไล่เก็บขนแกะทั้งหมดภาคแรกสองสามเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลย แต่แต่แท้แท้ โบนัส ถ้ามกดโบนัสก่อนเป็นไงวะ บอสแบทเทิล อะไรอะ เทนมูฟ เฮ้ยยังยังยังใจเย็น เดี๋ยวกูเล่นเอง โอเคโอเคไม่มีอะไร อันนี้คืออะไร อารีอา อารีนา อารีนาพีพีนะ <laughs> ยอมแพ้ด้วยไอ้เหี้ย อีกรอบเลย เป็นชื่ออารีนา นี่ด่านแรกสู้สู้ฟิตเหรอ ฮะนี่ดูเป็นใครเนี่ย เออใช่ทุกคนถ้าถ้าทุกคนสังเกตนะผมเป็นสกินสตีฟ อย่าแปลกใจผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเป็นสกินสตีฟ ผมใส่ skin มาแล้วนะแต่ไม่รู้ทำไมไม่ได้ เริ่มไปใช้สตีฟเนี่ย แม่ง โคตรผิดหวัง map เลย เอ้ยไม่ใช่ map โคตรผิดหวังเวอร์ชันเฮียนี่เลย ทำไม skin ผมมันดีเกินใส่ไม่ได้อะ ฮะ นี่ก็เยอะจังเนี่ยไอ้สกินลูกฟงลูกฟิตเนี่ยฮะมันเยอะจังเนี่ยเยอะไปไหนเนี่ย ตายตายตายเถอะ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 ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วตายเถอะตายเถอะ โอเคตายหมดไปเร็ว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  อู้น่ากลัว อู้เกือบหลับแล้ว ถ้าตายแต่ด่านแรกนี่อุบาทมากเลย อู้เกราะ มีดาบอ้าวมีดาบแล้ว สลาม อุ้ย ฮะ กูฟันรัวได้เอาเสร็จกูฟันรัวได้ยี่เสร็จกู มาเลย มาเลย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  ง่ายฉลามง่าย มามาดิมาดิครบ เปิดเลย เออ ฉลามง่ายกว่าแรกเยอะเลยอันนี้มีดาบให้ อ่าไปกิน อู้กันได้ ชื่อเวอร์ชันเก่ากันได้นี่หว่าลืมเลย สลามเขียวมาจากไหนวะฮะไปกลับไปแมปแมปอะไรแมปสองไป ไปไปไปต่อยาวเลยยาวเลยยาวเลย โอเค เอาของมา เลือด ต่อไปแมปสี่ ซอมบี้มาเลยซอมบี้ ซอมโบซอมบี้ซอมบี้ ไม่ไม่ออกมาเออมาแล้วมาแล้ว ตาย นี่เราถ้าเราล่อซอมบี้ตรงแสงติดไฟเปล่าวะ ไม่ติด อ๋อมีกระจก โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินกินกิน อืมตายให้หมด โอเคครบไปแล้ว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 อุ้ย นี่ นี่ฟันไม่ได้ สเกลิตัน มาเถอะ มาเถอะสเกลิตันมาเถอะ ฮะ เดี๋ยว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 มันก็ทำไม มันยิงแม่นจังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันยิงแม่นจังอ่ะทำไมยิงแม่นจังวะ เอ้ยมีแอนิเมชันยิงธนูก็ได้ เออตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ยไอ้เชี่ยมันยิงแม่นจังอ่ะ แม่นเหมือนเบสล็อกเลย อ้าวอ้าวแต่อันนี้โง่อันนี้โง่อืม โอเคครบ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 กูวิ่งแล้วอย่ายิงกูอย่ายิงกู โอเคไม่ยิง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  ไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยอย่ายิงกูกูจะตายแล้วเนี่ยกูจะตายแล้ว นับที่หก มันเข้าไปดิเออ creeper อันนี้ง่าย ระเบิด เออโหง่ายง่ายสุดแล้ว creeper ระเบิดมันไม่เพิ่มอ่ะ บินเลย ไอชิบหายเลยลำบากลำบาก จบครบ easy very easy เลย อ๋อโอเครองเท้าพังละ ด่านที่เจ็ด บิช เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอมาดิ มาเถอะมา มาเก่งเหรอมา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 ให้หมดมา มาดิมาดิ อันนี้ก็ปลาจังเลยเนี่ยโอ้ ปลาจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดกู เดี๋ยวนะกูเพิ่งเห็นเลือดตัวเองทำไมมันตีแรงจังวะตาย ตายดิตายตายตายเออตายตาย ตาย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  เหลือหนึ่งตัวเหลืออีกแล้วเหรอ เหลือตัวเดียวอีกแล้วเหรอ เป็นไรการเหลือหนึ่งตัวให้กูเนี่ย โอ๊ยอันนี้ก็ตีจังเลยตัวท้าย ไซโยนาระสัตว์ อือจบนั่นแหละโอ๊ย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 หยุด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 เลยหยุดเลยหยุดเลยไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว ชิคกอนเล็ก งั้นอันนี้ก็ ขยะ อูขยะอู สีแดงนี่อะไรอะ แมงมุม ปีเตอร์ปาร์เกอร์เหรอมาปีเตอร์เหรอ ฮะมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดกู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 อย่าอย่า กูตาย อ๋อโอเคหมดละ หยุด อะไรขาด อย่า กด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 ให้โดนกดให้โดนกดกดกดมันกดไม่โดนอ่ะมันกดไม่โดนมันกดไม่โดน คือฝั่งนู้นก็ มันกดไม่โดน Let's go let's go ที่เก้า แมงมุมถ้ำโอ้โหแมงมุมพิษ มาทีละตัวมาทีละคนมาดิ ไม่ติดโอ๊ยโอ๊ย มันเออมาทีละคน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  มันมาสองว่ะ โอ๊ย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 ตีอยู่นั่นแหละ สองตัว ตัวเดียวตายเออนั่นแหละตายอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู ทำไมกูต้องมาตายกับการที่กูแบบฆ่ามันหมดแล้วอะศูนย์ตัวอะแทนที่กูจะขึ้นแบบสวยๆไอ้เหี้ยแม่งกระทืบกูตายก่อนอะ กระทืบกูตายก่อนแล้วก็ให้กูขึ้นอะ คำที่สิบ ฮะ อีกแล้ว skeleton อีกแล้วเหรอ skeleton แบบโอ้ โหสองตัวเกลียดสองตัวคิวเกลียดสองตัวกูเกลียดยังไม่ชื่อมันน่ากลัวจังว่ามันดูชิบหายเลยเหี้ย หยุดเลยนะมึงสองกี่ตัวไม่ใช่สองตัว เออสองตัวตายจะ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 ตาย กูจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอ่ะ อือเอืออือเกลียดแมงมุม เกลียดชิบหายเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกูจะเกลียดแมงมุมมากๆกูจะกลัวแมงมุมในไมน์คราฟแล้ว ตายตาย กูเนี่ยตาย อืออือ ฝันมัวแล้วฝันตัวท้ายโอเคตัวท้ายจบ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 มามากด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 ดิกดดิอย่ายิงกูดิอย่ายิงกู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 หยุด หยุดหยุดตรงนี้หยุดหยุดหยุดกูว่าหยุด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  ตายตายแล้ว ตายแล้ว อืม กดกดกดไม่โดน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 กดไม่ กดไม่โดนอ่ะกดไม่โดนอ่ะมันยิงขัดกูอ่ะไอ้แมงมุม กด เออนั่นแหละ checkpoint เรียบร้อย อ้าว กลับมาแล้วที่กู นั่นก็ขยะขยะมันนี่ต่าง มีน้ำด้วย โอ้โห บาดมากคนนี้น่าเกลียดมาก น่าเกลียดมากลงมาลงมาสู้กูอย่าบินหนีดิ จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอแค่ทำไมมันรู้สึกง่ายกว่าที่คิดอีกวะ โอ้ยก็จะยากอันนี้อะไรวะ อืมอืมอืมน้ำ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  อย่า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  อย่าคิดจะทำสิ่งนั้น อืมโอ้ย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  เดี๋ยววิ่งไม่ถึงน้ำวิ่งไม่โดนอ่ะมึงเจอกูมึงเจอกูเจอกูเจอกู อ่าสามเบอร์สิบ ทำไมไม่ตายสักตัวเลย ไอ้เชี่ยฝันบวมตีไม่โดนสักตัวเลยเหี้ย มันฟันพวกนี้ได้มันจะฟันไม่ได้วะเอ้ยมันฟันไม่ได้ทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฟันไม่ได้ เอาแล้วเวอร์ชันเก่าเล่นกูแล้วเวอร์ชันเก่าเล่นกูแล้วเวอร์ชันเก่าเล่นกูแล้วกูตายแล้ว สองตัว จบ เอามา มันจะยิงกูอีกแม่งกูอยู่อะไรเหี้ย มาเก่ง มันมีพิกแมน เอ๊ะอันนี้ง่ายเลยกระจอก มันมันยากกว่านี้เลย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าอุ้ยอู้โอเคโอเค เรื่องครับพี่ที่บอกง่าย เอ็มพีนะสัตว์ ขึ้นมาดิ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 โอ้ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้มันขึ้นได้ นี่ยังตามมาฆ่ากูถึงข้างบนนะ เอ้ย โอ้โห อย่างชอบเลยอย่างชอบเลยอย่างชอบเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้ตีมึงเลยกูเพิ่งเกิดใจเย็นดิ โอ้ยใจเย็นกูเพิ่งเกิดกูเพิ่งเกิดกูเพิ่งเกิด ทำไมมันไม่ขึ้นบันไดให้กูวะ กู spacebar ไม่ได้เหรอ กู spacebar ไม่ขึ้นเหรอ โอ้โห กู spacebar ไม่ขึ้นกูว่ามันไม่ปีนบันไดสักที ขยะ นะ มีแอบมาในคอร์ดกูด้วย มาสอดเนมให้กูเหรอ Enderman หยุดเลยมึงหยุดเลย เอาไป ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์ใจหมดเชี่ย ที่กูโดน Enderman jump scare เหรอวะ เอ้ยมึงเลิก warp หนีกูดิ มันไม่ warp หนีมัน warp หักคอกูไอ้เหี้ย มาเลยมาเลยมาเลย มา ออกมาดิ ออกมา โอ้ยเชี่ยมันมาจริงอ๋อไม่เป็น มันชอบ warp หนี ทำไมชอบ warp หนี ตัวท้าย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  ไปไหนมึงไปไหนมาดิ มาดิร้ายร้ายเลือดตายจบ กระจอก Enderman ไม่ง่ายจัดเลย ทำไมข้างหน้ามันมืดจังวะ boss fight เหรอ ของกูครบแล้วนั่นเนี่ย วู้น่ากลัว ข้างหน้านี่ทรง boss fight จัด อันตัวนี้ไง ตัวนี้ง่าย ตัวนี้ง่ายจัดเลย ไม่ด่านท้ายมันง่ายยังอ่ะ จบแล้วครับ ขนแกะสีเหลือง แล้วเจอกันพวกกระจอก ตามมาดิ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 อืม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  จอก เรียบร้อยได้แล้วขนแกะสีเหลือง ไปเลย เย้ ไหนพวกไหนพวกไหนพวกไหน ผมมาเลย ไม่มาวะเออมาแล้วเรียบร้อยสีเหลืองอ่า เย้ อันนี้ชิวๆชิวๆโอเคนะผมก็ในเมื่อวันนี้ผมนั้นได้ขนแกะสีเหลืองแล้ว เอาเป็นว่าไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันว่าผมจะมาเล่นสีอะไร Goodbye เอ